เงียบเขาบล็อกหมดเลยบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกเบอร์บล็อกหมดทุกอย่างเลย
ขึ้นไพ่นะคะ คิงโพแดงนะคะ แล้วก็แหม่มข้าวหลามตัด
ค่ะ
แล้วก็คิงข้าวหลามตัดอีก
ค่ะ
เนี่ยผู้ชายสองคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับหนูในตอนนี้
ค่ะ
นะคะ แฟนนะคะ แล้วก็คนนั้น เจ็ดข้าวหลามตัด เอ้ยไม่ใช่เจ็ดดอกจิกนะคะ แจ็คดอกจิกเนี่ยยังคงติดต่ออยู่นะ ผู้ชายคนที่หนูนึกถึงอ่ะยังติดต่ออยู่นะคะ
ยังติดต่อหนูอะเหรอคะ
ใช่ ถ้าหนูให้ความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความสบายใจกับเขาได้ เขาจะยังติดต่อนะ แต่ปัญหาคือ แฟน แฟนเก่าที่คาราคาซังอ่ะ ไม่ยอมนะ
ค่ะใช่เขาไม่ยอม
นี่ไงปัญหามันขึ้นนะคะ เพราะไพ่คิงเนี่ยมันขึ้นหนึ่งคู่ คืออดีตคนรักเก่าหรือ หรือสามีเก่าเนี่ย ที่ที่เลิกลากันไปเนี่ย เขาไม่ยอมสิ้นสุดในการที่จะ
ค่ะ
ตัด เขาเรียกว่าอะไรนะ จบความสัมพันธ์หรือตัดสัมพันธ์กับเรา แล้วจะมีปัญหาแน่นอน แล้วถ้าเนี่ยไพ่ขึ้นนะคะ เจ็ดดอกจิก แจ็คดอกจิก ถ้าหนูนะคะยังติดต่อกับคนที่คุยอยู่ปัจจุบัน
ทางนู้น
อ่า ทางนู้นน่ะ ถ้าเขารู้แบบชัดเจน เขาจะไม่ปล่อยเลยค่ะ เขาจะจัดการนะ
ใช่
เนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ไพ่ก็ยังสื่อถึงว่า ถ้าหนูให้ความสบายใจกับฝ่ายนู้นว่า อ่า ถ้า ถ้าเกิดว่าคบหากัน คือมันจบแล้วจริงๆ
ค่ะ
ให้ความสบายใจเขา เจ็ดดอกจิกนะคะ กับแจ็คดอกจิก เขาก็ยังไปมาหาสู่และติดต่อกับเรา นี่คือไพ่นะคะ มันบ่งบอกนะคะ ความหมายทั้งหมดในการ ที่ไพ่เนี่ยมันออกมาเรียงผสมผสานกันค่ะลูก นี่ความหมายของไพ่เป็นแบบนี้ค่ะลูก อืม
คือเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมติดต่อเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมฟังอะไรหนูเลยอะ
ฝ่ายฝ่าย
แต่หนูสายทางนู้นนะคะ
ฝ่าย ฝ่ายทางนู้นใช่ไหมไม่ยอม เพราะอะไรเขากลัว เพราะฝ่ายชายอ่ะ
ใช่
คนรัก คนรักเก่าของเราอ่ะ
ใช่
ไปราวี ไปราวี
แต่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 คือพ่อของเด็กยังไม่รู้ใช่ไหมคะหนูก็คิดว่าเขายังไม่รู้
ทีนี้ ยัง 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 แต่ถ้าเขารู้นะคะ เสร็จแน่ เพราะไพ่ไพ่เตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
ไพ่บอกว่าถ้ารู้ว่ายังติดต่อกันเนี่ย เขาจะจัดการแน่นอน จัดการฝ่ายชายนะ